นกำลังวุ่นวายกำลังขวักไขว่ เร็วรี โหราจึงรีบเข้าไป แล้วจึงตั้งใจจะทำน้ำมนต์ เวลาสำคัญ การมงคล จะทำน้ำมนต์เร็วจี โหราตั้งใจหมายทำน้ำมนต์
แม่จ๋า
โหราตั้งใจ
จะทำน้ำมนต์แล้วนะ
หมายทำน้ำมนต์ อุ้ยตาย ข้ากำนนโหราไม่มี
แล้วค่ากำหนดโหราเนี่ยจะสักเท่าไหร่พ่อ มาจากพิษณุโลกสองแคว
โหด ร้ายจริงๆทำไมถึงยิงกับน้องนี่ มาลองตั้งนาน มา เชิญสายา โห รามาบานไม่มีเลย
โดซิว่าสายน้ำใจของบรรดาศิษยานุศิษย์ของพระแม่ จะมีสักเพียงไร
องค์แม่ อุมา เปิดโลกนี้ องค์ดิทีทรงยา เมื่อได้เลิกจะเบิกงาน